รวมเทคนิคเสียวด้วยตัวเองของสัตว์โลก รู้หรือไม่ความเชื่อที่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ scratch ได้ มันเป็นแค่ตำนาน จริงๆแล้วสัตว์ป่าเองก็ scratch ได้เหมือนกัน วันนี้ลุงจะพาไปพบกับเทคนิค scratch เสียวด้วยตัวเองของเหล่าสัตว์โลกน่ารัก 1. scratch ด้วยมือ เป็นเทคนิค scratch ที่พบได้ในสัตว์ที่มีมือ เช่น ลิง หมี โดยสามารถพบเห็นทั้งการ scratch ด้วยมือสดๆ หรือการใช้อุปกรณ์ช่วย โอ้ genius 2. scratch สะบัด พบได้ในสัตว์ใหญ่ที่มีไอจ้อนทั้งใหญ่และยาว อย่างช้างและม้าที่จะสะบัดน้องชายไป scratch กับต้นไม้ ก้อนหิน หรือแม้แต่พุงของมันเองก็ตาม โอ้โห 3. scratch แบบพุ่งชน พบได้ในสัตว์ที่มีชื่อเสียงด้านความหื่น พอๆกับความน่ารักอย่างเจ้าโลมา ที่จะว่ายน้ำเอาไอจ้อนไปชนกับอะไรก็ตามที่มันหาได้ แม้แต่ซากปลาหรือปลาไหลเป็นๆก็ตาม นอกจาก scratch แล้ว สัตว์บางชนิดก็สามารถสบูบให้ตัวเองได้ด้วย ที่เจ๋งที่สุดก็คงจะเป็นเจ้าวอลรัสที่มีไอจ้อนยาวถึง 22 นิ้ว แถมยังตัวอ่อนจนสามารถม้วนตัวลงไปสบูบให้ตัวเองได้ โอ้เทคนิคนี้แม้แต่ลุงยังอิจฉาเลยนะเนี่ย Jones Salad